เฮ้ยมะขาม ทำไมชอบขัดคำสั่งฮะ ลงไปเล่นข้างล่างได้ไง ขึ้นกรงเลย ไปขึ้นไปเล่นข้างบนเดี๋ยวนี้ ยัง ยัง ขึ้นไปอีก ทำไมขัดคำสั่ง ดูสิ กัดกิ่งไม้เห็นไหม พื้นเลอะเต็มเลย ฮะ ฝ่าฝืนได้ไง อีแม่บอกให้เล่นต้นไม้พอ ห้ามลงไปพื้น ดู ดู ดูพุงจะระเบิดไหมนะ ฮะ เธอห้ามลงพื้น นู่น เธอไปเล่นกิ่งไม้ของเธอไป ไปยายอ้วน เดี๋ยวโดนสั่งเข้ากรงหรอก ไปไป ไปเล่นกิ่งไม้ข้างบน นั่นน่ะ ที่ของเธอ เธอห้ามลงพื้น เข้าใจนะยายมะขามอ้วน ขัดคำสั่ง แหม ช่วงนี้ลงพื้นบ่อย เดี๋ยวจะโดน ไปเล่นไปเล่นไป แน่ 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 แม่ว่าไม่ฟัง แม่ว่าไม่ฟังอีกแล้ว จะลงไปทำไม ฮะ เข้ากรงเลยไป เข้ากรงเลย ดื้อ เข้ากรงเลย นิสัยไม่ดีนี่ ฮะ ต้องมาโผล่หน้าดู เธอห้ามลงพื้นเข้าใจไหม ถ้าเข้าใจก็ออกมาเล่นได้ เอาออกมา มันเป็นอะไร ทำไมชอบคันหู หึ เอาออกมาเล่นได้ ไป ไป ไปเล่นกิ่งไม้นะ ไป ไปเล่นข้างบนโน่น คันหูเหรอ มันมีอะไรหรือเปล่า เห็นชอบเกาหูข้างนั้นจังเลยอะ เป็นอะไรอะ ไปไป ขึ้นไปเล่นข้างบนนู่น แล้วห้ามลงพื้นอีกนะ ขึ้นข้างบน แม่บอกขึ้นข้างบน บ้า นี่ดื้อสามรอบละ ดื้อสามรอบ เข้ากรงเลยไป ไม่ให้เล่นละ เข้ากรง เข้ากรง ยัง เข้ากรง อันนี้เอาจริงแล้ว เข้ากรง ปิดแล้ว ดื้อ กินเลยไป